เรื่องปาตลิปุตตเปตวัตถุ คนรับแลชาวเมืองปาตลีบุตร พ่อค้าชาวกรุงสาวัตถีและชาวกรุงปาตลีบุตรเป็นอันมาก แล่นเรือไปค้าขายเมืองสุวรรณภูมิ ในบรรดาพ่อค้าเหล่านั้น มีพ่อค้าคนหนึ่งเป็นอุบาสกมีศีล ชอบทำบุญเสมอ เกิดป่วยไข้กะทันหัน ระหว่างแล่นเรือนั้น เขามีจิตปฏิพัทธ์หลงรักหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งแล่นเรือไปด้วยกัน เขาทนพิษไข้ไม่ไหวได้ทำกาละ คือตายแล้ว เขาแม้ได้ทำกุศลไว้มาไว้มากก็ไม่สามารถขึ้นสวรรค์ได้ แต่เกิดเป็นวิมานเปรตในท่ามกลางมหาสมุทรนั่นเอง เพราะเป็นผู้มีจิตปฏิพัทธ์หลงรักในหญิงสาวมาก แม้เป็นเทวดาแล้วแต่ความรักของเขาไม่เสื่อมคลายจากหญิงสาวนั้นเลย ประสงค์จะรั้งหญิงสาวนั้นให้อยู่กับตน จึงปิดกั้นไม่ให้เรือไป ลำดับนั้นพ่อค้าทั้งหลายจึงปรึกษาพิจารณากันว่า เพราะเหตุไรหนอเรือนี้จึงแล่นไปไม่ได้ จึงให้จับสลากหาคนกาลกินี คือคนที่เป็นเสนียดจันไร หญิงสาวนั้นจับได้ฉลากกาลกินีถึงสามครั้ง โดยการดลบันดาลของอมนุษย์นั้น พวกพ่อค้าจึงให้หญิงสาวนั้นลงจากเรือเพื่อรักษาชีวิตของผู้อื่นที่เป็นคนส่วนใหญ่ แล้วหย่อนแพไม้ไผ่ ลงในสมุทร ให้หญิงนั้นลงไปอยู่บนแพไม้ไผ่นั้น พอหญิงสาวนั้นลงไป เรือก็แล่นบ่ายหน้าไปยังสุวรรณภูมิโดยเร็ว อมนุษย์ดังเทวดานั้น ยกหญิงนั้นขึ้นวิมานของตนอภิรมกับหญิงนั้น ล่วงไปหนึ่งปี หญิงนั้นเกิดเบื่อหน่ายเพราะนางไปไหนมาไหนไม่ได้ด้วยตัวเอง ต้องคอยให้เทวดานั้นช่วยตลอด ระหว่างหนึ่งปีนั้น เทวดานั้นได้พาเธอไปดูสัตว์นรกเปรตอสุรกายเดรัจฉานอื่นๆและพาขึ้นดูสวรรค์ชั้นจาตุม เพราะฤทธิ์ของเปรตนั้นทำได้แค่นั้น เมื่อผ่านไปหนึ่งปีนางขอร้องเปรตนั้นว่า ดิฉันอยู่ในที่นี้ก็ไม่ได้สร้างประโยชน์ไว้ในสัมปรายภพ ท่านผู้นิรทุกข์ขอท่านจงนำดิฉันไปเมืองปาตลีปาตลีบุตรด้วยเถิด ตอนนี้นางอยากทำบุญมากเพราะเห็นสัมปรายภพมามากมาย แต่บุญของนางมีน้อยมาก หากเทวดาไม่ช่วยแล้วบุญอื่นของนางก็เหลือน้อยมาก จึงอยากบำเพ็ญบุญไว้เยอะๆจึงขอร้องให้เทวดาพาเธอกลับไปเมืองปาตลีบุตร เทวดานั้นจึงกล่าวว่า สัตว์นรกบางพวกท่านก็เห็นแล้วสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายมนุษย์หรือเทวดาบางพวกท่านก็เห็นแล้ว ผลกรรมของตนท่านก็เห็นประจักษ์ด้วยตนเองแล้ว เราจะนำท่านไปส่งยังเมืองปาฏลีบุตร ท่านไปถึงเมืองปาฏลีบุตรแล้วจงทำกุศลกรรมให้มากเถิด ลำดับนั้น หญิงนั้นครั้นได้ฟังคำของเปรตนั้นแล้วมีความดีใจกล่าวว่า ข้าแต่เทพเจ้าผู้อันบุคคลพึงบูชา ท่านปรารถนาความเจริญแก่ดิฉัน ปรารถนาประโยชน์เกื้อกูลแก่ดิฉัน ดิฉันจักทำตามคำของท่าน ท่านเป็นอาจารย์ของดิฉัน สัตว์นรกบางพวกดิฉันก็เห็นแล้ว สัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายมนุษย์หรือเทวดาบางพวกดิฉันก็เห็นแล้ว ผลกรรมของตนดิฉันก็ได้เห็นด้วยตนเองแล้ว ดิฉันจักทำบุญไว้ให้มาก ลำดับนั้นเปรตนั้นจึงพาหญิงนั้นไปทางอากาศ แล้ววางไว้กลางเมืองปาฏลีบุตรแล้วตนเองก็หลีกไป ลำดับนั้น ญาติและมิตรเป็นต้นของหญิงนั้น เห็นหญิงนั้นแล้วดีใจยิ่งนัก ต่างก็ถามว่า เมื่อก่อนพวกเราได้ฟังมาว่าเจ้าถูกเขาโยนลงไปในมหาสมุทร ตายแล้ว เจ้านั้นคือหญิงคนนั้นใช่ไหม แล้วมีคนมากมายมาประชุมกันถามถึงประวัติของนาง จำเดิมแต่นั้น นางก็ได้เล่าเรื่องทั้งหมดที่ตน เห็น และที่ตนเสวยมาแก่พวกญาติและมิตร และคน ที่มาถามเธอ เมื่อพ่อค้าชาวกรุงสาวัตถีเหล่านั้นกลับมาถึงสาวัตถีแล้วก็ก็เข้าไปเฝ้าพระศาสดา ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง กราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงกระทำเรื่องนั้นให้เป็นตัวอย่างแล้วแสดงธรรมแก่บริษัทสี่ มหาชนได้ฟังธรรมนั้นแล้วเกิดความสังเวช ได้ยินดีในกุศลธรรมมีทานเป็นต้นฉะนี้แล อธิบายธรรม เมืองลับแล เราได้ยินได้ฟังตั้งแต่เกิด ชาวลับแลก็เป็นเปรตประเภทหนึ่งเป็นเปรตเหมือนเทวดา ดังในเรื่องนี้ แต่เปรตเทวดานี้มีชีวิตที่สุขสบายเหมือนเทวดา เป็นเทวดาชั้นต่ำมีฤทธิ์มากมาย ด้วยพลังบุญของตนที่ทำไว้ครั้งเป็นมนุษย์ แต่เกิดเป็นเทวดาชั้นสูงไม่ได้เพราะจิตนั้นผูกพันหญิงสาวที่ตนหลงรักมาก หายใจเข้าออกมีแต่เธอ แม้ก่อนตายก็มีแต่เธอเป็นอารมณ์ของจิต ใจนี้ทำได้ทุกอย่างจริงๆตายแล้วก็พยายามหาทางอยู่กับคนรักให้ได้ และทำได้จริงๆเนื่องจากเป็นเทวดาที่เป็นคนดีมีศีลธรรม สมัยเป็นมนุษย์แม้ตายแล้วเขาก็เป็นเทวดาหรือเปรตที่ดีมาก พาคนรักไปดูนรกสวรรค์เปรตอสุรกายสัตว์ทิพย์ต่างๆเพื่อให้คนรักมั่นใจในความดี มั่นใจว่านรกสวรรค์มีจริงนะ อย่าประมาท เนื่องจากหญิงสาวของเขามีบุญน้อยทำบุญไว้น้อย เมื่อหญิงสาวได้ท่องเที่ยวดูนรกสวรรค์ดูเปรตอสุรกายเห็นประจักษ์ด้วยตนเองแล้วนางจึงอยากทำบุญไว้เยอะๆจึงขอร้องให้เทวดามาส่งเธอในโลกมนุษย์เพื่อนางจะได้บำเพ็ญบุญไว้เยอะๆเราเคยได้ยินได้ฟังมานานว่าคนกับผีอยู่กินกันเป็นสามีภรรยากันมามากมาย และมีอยู่ทั่วทุกมุมโลก แต่เรื่องเหล่านี้คนไม่เชื่อก็ไม่เชื่อนั่นเอง อาจจะเย้ยหยันด้วยซ้ำไป เราตัดสินใจเชื่อตามประสาทรับรู้อันมีข้อจำกัดของเราแค่นั้น เราไม่เชื่อว่า คนอื่นจะมีประสาทรับรู้เหนือเราไปได้ และเรามักเอาวิทยาศาสตร์เป็นสรณะว่า วิทยาศาสตร์พิสูจน์ไม่ได้ ก็แสดงว่าไม่ใช่ความเป็นจริง แต่เราก็ไม่ยอมรับความจริงว่า วิทยาศาสตร์ยังมีข้อจำกัดมากเหลือเกิน ปัจจุบันมีคนมากมายประกาศตนว่า ไปโลกมนุษย์ต่างดาวมาแล้ว บางคนก็ไปอยู่กินเป็นสามีภรรยากับมนุษย์ต่างดาวมาแล้ว บางคนไปเที่ยวโลกอนาคตมาแล้ว เขาเหล่านั้นเล่าสภาพแวดล้อมความสวยงามความล้ำยุคที่เหนือมนุษย์มากมายให้เราทั้งหลายได้รับทราบ และปัจจุบันนักพิสูจน์หลังความตายมากมายทั่วโลก พิสูจน์การมีอยู่จริงของผู้ที่ตายไปแล้ว เราเข้าถึงเทคโนโลยีด้วยตัวเองมากขึ้น เทคโนโลยีทำให้เราใกล้ชิดโลกวิญญาณมากขึ้น จงใช้วิทยาศาสตร์ด้วยโยนิโสมนสิการ และจงใช้โยนิโสมนสิการเหนือวิทยาศาสตร์